สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำรีวิวตัวฟิล์มกันรอยนะครับยี่ห้อ WSKEN นะครับผม เป็นฟิล์มกันรอยนะครับหน้า iPhone ที่เหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่มี skill ในการติดฟิล์มกันรอยนะครับ ซึ่งเวลาเราไปติดตามตู้เนี่ยค่าใช้จ่ายอาจจะค่อนข้างสูงครับ แต่อันนี้เราสามารถทำเองได้เลยนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆ ตามผมมาดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะกล่องก่อน หลังจากแกะมานะครับ เพื่อนๆก็จะเจออุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นตัวกล่อง ที่ช่วยให้เราสามารถใส่ฟิล์มได้ง่ายๆนะครับผม เปิดออกมาก็จะเจอหนึ่งนี่ เป็นผ้านะครับเช็ดกันรอยที่เราได้มา2อัน เพราะว่าชุดเซ็ตที่เราเลือกซื้อมาครับ เป็นกระจกหน้าทั้ง2บานนะครับ เรากันพลาดไว้ดีกว่าครับ แล้วก็ตัวกล่อง พร้อมกับมีฟิล์มที่ติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีวางของเขาก็คือ อย่างแรกนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเรา ต้องทำการทำความสะอาดหน้าจอก่อนนะครับ โดยใช้ผ้าที่เขาให้มา ก็จะมี2แบบนะครับ อันนึงก็จะเป็น ผ้าแบบเปียก ฉีกออกมาก่อนนะครับ ทำความสะอาดจอ อันนี้คือจอเปล่าๆนะครับ iPhone 14 Pro ที่ยังไม่ได้แบบติดฟิล์มใดๆนะครับ ทำความสะอาดหน้าจอให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้น เราก็มาเช็ดแห้งอีกหนึ่งรอบ เพื่อนๆก็จะเห็นผมเช็ดอยู่ ครับ เช็ดทำความสะอาดให้แห้งเลยนะครับ เสร็จแล้วจอดูจอดีๆนะครับ ไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราเอาเครื่องใส่ลงไปในกรอบ มันก็จะพอดีกับกรอบเลยครับ ใส่ลงไปให้สนิทนะครับ เห็นไหมครับ สนิทแล้วนะ หลังจากนั้นเราทำการปิดฝาครับ ปิดฝา เอาปิดให้สนิทเลยนะครับ กดให้แน่นเลยนะครับ เราทำการดึงตัวนี้เพื่อจะให้ตัวฟิล์มนะครับ มันติดเข้ากับหน้าจอนะครับ ทำการกด ไล่อากาศ โอเค ไม่ต้องเกร็งนิ้วขนาดผมก็ได้นะครับ จริงๆมันวางแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 20 วิครับ ไอตัวที่เป็นกระจกอะครับ เขาก็จะแนบสนิทไปกับจอนะครับ ซึ่ง จากที่ผมทำนะ ผมให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 90% นะ ผมทำมา2รอบยังไงผมก็มีฟองนะ แต่ก็ มันไม่ได้แบบว่า เลวร้ายขนาดที่แบบว่าเรามานั่งแปะเองอะครับ หลังจากนั้นเราลอกฟิล์มนะฮะ สังเกตไหมครับว่ามันจะมีฟองอากาศอยู่ อันนี้ผมพยายามจะถูรีด แต่มันไม่ออกหรอกครับ สิ่งที่จะทำให้มันออกก็คือ คุณแกะออกมาเลย แล้วคุณมางัดหน่อยเดียว งัดหน่อยเดียวนะครับ จริงๆ เพราะฟิล์มมันแบบค่อนข้างดีเลยนะ อันนี้ผมลองถูลองเช็ดนะครับ ซึ่งมันไม่ออกหรอก เพราะว่าไอ้ตัวกระจกอะครับ มันเป็นกระจกที่แบบแนบสนิทจริงๆอะ ให้ทำการดึงงัดขึ้นมานิดเดียวครับ งัดขึ้นมาให้ถึงตรงฟองอะครับ งัดขึ้นมานิดเดียวนิดเดียวจริงๆเนี่ยพอถึงฟองปุ๊บผมก็ปล่อยเลย หลังจากนั้นเห็นไหมครับ เขาก็จะทำการไล่ฟองอากาศเอง จนสนิทและก็ไม่มีรอย เนี่ยผมว่ามันโอเคนะสำหรับคนที่ไม่มี skill อย่างผมอะ ดูสิครับ แนบสนิทแล้วถามว่ามันโอเคมากขนาดไหน โอเคขนาดแบบ เพื่อนๆก็คงเล่นเกม ROV กันบ้างนะครับ เวลาเราเล่นเนี่ย ฟิล์มบางอย่างบางประเภทอะเวลาเราเล่นเราจะเกิดรอยเนาะแต่ฟิล์มตัวนี้ไม่เกิดรอยเลยครับ หน้าจอยังใสยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลย แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ให้ลองซื้อกันดู เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าที่ผมซื้อไว้ให้ ราคาไม่สูงมากครับ ตัว iPhone 14 อยู่ที่ประมาณ100กว่าบาท100ต้นๆด้วยนะ ได้มา2ฟิล์มอะ แล้วคุณสามารถเนี่ยพอติดไปปุ๊บเกิดฟิล์ม ยังไงมันก็ต้องมีโอกาสพลาดทำตกอะไรอย่างเงี้ยฮะแตกหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ แต่ตัวฟิล์มเขาค่อนข้างแข็งแรงนะครับ จากที่ผมใช้งานมานะครับ เพื่อนๆลองใช้งานกันดูเนาะ วันนี้ก็ขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับ เนี่ยรื่นมาก สัมผัสดีครับ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เวลาเราเจออะไรดีๆ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันใหม่นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืม Subscribe เรานะครับ